สวัสดีจ้าดูไปไม่กี่วันบ้านรกมากเดี๋ยวยายจะเคลียร์บ้านให้ดูนะคะ โอ้ย หกแห้งพี่น้องเอ้ยพุ่น รกมากๆเลยนะคะ อุ้ยหกขักหกแน่พี่น้องไปไม่กี่วันเองนะนี่ ถ้าไปนานทำยังไงนี่กลับมาหาบ้านตัวเองไม่เจอนะนี่ เดี๋ยวยายจะเคลียร์ข้างบนด้วยนี่ เอฟ ซี ก็ดูอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวยายจะเคลียร์ ขอบคุณทุกคนเด้อจ้ะเดี๋ยวยายจะเคลียร์ก่อนเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ้าน ยายเพิ่งสระผมมาด้วยว่าจะมาล่วงใส่หัวคอยบอกพี่น้อง โอ้ ไปไม่กี่วันกลับมาดูไม่ได้เลย โอ้ กองใหญ่เลย โอ้ โอ้ ไม่รู้มันเอามาใส่ทำไมยายก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยเทใส่หัวยาย ยายเพิ่งสระผมมาเอง โอ้ย โอ้ยเพิ่งสระหัว โอ้ย นี่นะคะ เอฟ ซี เยอะมาก นี่นะคะ สวัสดีทุกคนเด้อค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลเด้อจ้ะ ไปว่าจากมือกลับมาเพื่อนเบิ่งมาได้เด้อพี่น้องเลย มันแน่นมันแย่ไม่ออก โอ้ยแน่นคักแน่นเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อจ้ะ ยายก็มาถึงบ้านแล้วก็ดูที่งาน โอ้ มันอยู่เต็มนะนี่ เต็มหัวไฟแล้วพี่น้องเลย ไม่รู้เราขึ้นไปทำอะไร มันเราขึ้นไปเห็นยังไง วันนี้ร้อนมากนะคะ วันนี้ร้อนมากเลย จะไปหาที่อยู่ตรงไหน วันนี้อากาศร้อนมาก โอ้ยหอนแห้งเลยเนาะ ร้อนมากเลย เอฟ ซี ไป ดูดู ผลงานผลงานนก นี่นะคะ เอฟ ซี มาเดี๋ยวยายพาดู มาเด้อมาข้างล่างเรา ยายหอนแห้งพี่น้องน้ำก็ไม่ได้อาบตื่นขึ้นมานี่ ดูสิ ไปไม่กี่มือเอง สภาพบ้านดูไม่ได้เลยข้างนอกก็รกไปหมด โอ้ยสภาพเฮือน ข้างในก็หกแห้ง กวดจนว่าเมื่อคืนบ่ได้รับบ่ได้นอนพี่น้อง เมื่อคืนยายก็มาถึงยายก็ไม่ได้นอนกวาดตั้งชั่วโมงหนึ่งก็ไม่เสร็จ กวาดเสร็จแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ถูเลย เพราะว่ายายเหนื่อยเนาะยายมาถึงตีสามนะว่าเมื่อคืนนี้ มาถึงตีสาม ไปหาถุงมาใส่ขยะก่อนเด้อบัดทีนี้ โอ้ยเงึดหลาย ไปไม่กี่วันกลับมาสภาพบ้านดูไม่ได้ ไปก็เงึดหลายอยู่ โอ้ย ตั้งไว้นี่ก็เด้อ เอฟ ซี เดี๋ยวยายสิ ไปเอาถุงมาใส่ สวัสดีค่ะ โอ้ยเนาะ ไปไม่กี่วันเองบ้านรกมากเลยจ้า ไฟเงึดหลายพี่น้อง เดี๋ยวยายจะไปเอาถุงขยะมาใส่ก่อนเด้อ เอฟ ซี พากันนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนเด้อยายไปเอาถุงข้างในก่อน โอ้ยเมื่อยบอกเห็นหลักเมื่อย เอฟ ซี น่ะ ยายมาถึงตีสามนะเมื่อคืน มันร้อนมากน้ำมันย่อยพกๆ ตอนนี้ตัวยายร้อนมากแบบ เหงื่อไหลท่วมตัวเลยนะคะ ข้างหน้าอีกเยอะพี่น้องเลย วันฝนตกแรงๆน่ะฝนบ่ตกบ่ ฝนตกพายุเข้าวันนั้นน่ะที่นี่สงสัยฝนไม่ตก สภาพบ้านยายถึงเป็นแบบนี้ เอฟ ซี จ๋า ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์เด้อพี่น้อง ตอนนี้สภาพยายเป็นแบบนี้ เปียกเบิดโต เสื้อก็เปียกเบิด หน้าก็เปียกข้างหลังก็เปียกพี่น้อง ห่อนแห้ง คิดว่าถึงว่ามันสิห่อนขนาดนี้น้ำหยด น้ำหยดติงๆน้ำมันพายหยดพี่น้อง ข้าวยังไม่ได้กินนะ เอฟ ซี ตอนนี้ยายแช่ข้าวไว้อยู่ หมามานอนนี่นี่ หมามันมานอน เข้าไปอยู่บ้านหมาก็มานอน โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ห่อนแห้งเด้เดี๋ยวยายสิเอาน้ำ สายยางรถรถผ่าผ่ามีแต่ขี้ฝุ่นมีแต่ดินรถตอนอย่างนี้ล้างตอนอย่างนี้ถ้าเราเอาออกแล้วมันจะล้างไม่ได้ ล้างคารถเลยนะคะ เดี๋ยวยายจะล้างรถล้างหลังคา ผ้าผ้าคลุมก่อน ถ้าเราไม่ล้างตอนนี้เราลื้อออก มันสกปรกดูดิหนาอึดเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก็ได้จ้า